สวัสดีครับ ผมชื่อตะวัน วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ GO และไลท์บอสมาสค์ไรเดอร์คาโบโตะครับ ดังนั้นเริ่มตั้งแต่ GO ก่อนเลยนะครับ นี่ไง เต็มเต็ม ผมจัดสายก่อนละมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็
ไม่ต้องไปเชื่อ
จบให้ แล้วก็หมุน แบบนี้
จึงไม่ต้องไปเชื่อเขา
แล้วก็จึ๊บ แล้วผมก็จะแกะอันนี้
พี่ หยุดดูโปเกมอนบ้าง
ไม่หรอก
รีวิวโปเกมอน
คราวนี้มาลองอันนี้มั่งสิครับ
พี่รีวิวโปเกมอนบ้างสิ
ว้าวเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้นะ แล้วก็หมุน
ของผมมันหมดแบตแล้วนะครับ
ใช่ของผมมันหมดแบตแล้วครับ อย่างนี้
เดสเบเตอร์คาบูโช
อย่างนี้เรามาลองใส่กันเถอะครับ จะใส่แป๊บนึงนะครับ จะสายก่อน จะสายแป๊บแป๊บ
แป๊บนึง
น้องพูอย่าเพิ่งทำแบบนั้นสิ
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเปิด
ไม่ต้องเปิดหรอก เปิดไว้อย่างนั้นเลย ใส่ต้องใส่ด้านนี้นะครับ ก็มาลองกันเลย
นี่คือบอลเหลืองชุดชีส
น้องโบเลื่อนขึ้นให้พี่หน่อย
โอ้ย
มาลองอีกกันเลย
เงินน่ะมันเหลือเท่าไหร่ลูก จ๋า
นี่ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่อง
แบตจะหมด ว่าสี่
เหรอ
นาทีเองอ่ะ
แปลงร่าง งั้นมาลองใส่อันนี้ล่ะ นะ
โอ้ย
แล้ว
โอ้
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนซื้อไลฟ์วอทครั้งหน้า บ๊ายบาย